สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็น 10 minutes HIIT นะคะก็คือจะทำกันทั้งหมดแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองแต่ว่าจะค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยจะมีทั้งหมด 5 ท่านะคะเราจะทำกันแค่ 2 รอบแต่ละท่า45 วินาทีนะคะพักระหว่างท่า 15 วินาทีเหมือนกันเลยเจสขอ ไม่พูดเยอะนะคะจะแนะนำท่าตอนช่วงพักแล้วก็ตอนที่ทำเนี่ยจะขอเต็มที่ไปกับทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตท่าทางจะให้ดีนะคะหายใจออกตอนออกแรงนะคะท่าแรกนะคะกระโดดตบค่ะธรรมดาเลยหายใจออก หายใจออกนะคะแล้วก็พยายามเกร็งหน้าท้องด้วยอย่าลงที่เข่าเยอะนะคะพยายามเกร็งท้องเยอะๆแล้วก็เกร็งก้นแล้วก็เกร็งขาเยอะๆเลยค่ะอีก10วินาทีนะคะเราจะมาเริ่มกันแล้วค่ะ2 1ไปค่ะ จะอยากให้ทุกคนทำเหมือนแบบให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะคะ10 นาทีเท่านั้นเอง เกร็งหน้าท้องมากๆนะคะ4 3 2 1 0โอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะมา High knees ค่ะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ยกเข่าสูงเตะที่มือหายใจออกตอนเตะขึ้นค่ะ2 1 0เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยนะคะ10 9 2 1 5โอเคต่อไปนะคะ ลงมาที่พื้นเลย Mountain Climbers นะคะ กระโดด ทิ่มเข่ามาข้างหน้า หายใจออกตอนทิ่มเข่าค่ะ ไปค่ะ พักเบาๆได้นะคะ15 วิเท่านั้น โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมา ซีซิตนะคะ ดึงเข่าขึ้น วางมือไว้ตรงนี้ได้นะคะ หน้าท้องกันนิดนึงค่ะ โอเค4 ครั้งนะคะแล้วก็ยกก้นขึ้น4 ครั้ง1 2 3 4หายใจออกนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 5โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา skater jump ก็คือ แตะไปข้างๆแบบนี้นะคะ หายใจออกตอนแตะค่ะ ตอนกระโดดสิ ไปค่ะ ถ้าใครไม่วางเท้าแบบเจสนะคะทำได้ทำเลย โอเค พักระหว่างเซต60 วินะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ท่าแรกของเซตต่อไปนะคะ บัตรคิก คือวางมือไว้ข้างหลัง ก็เตะเท้าขึ้นมา30 วินะคะ จิบน้ำได้นะคะ จิบๆนะคะ เหลืออีก13 วินะคะ 4 3 2 1 บัตรคลิกไปค่ะ เกร็งท้องมากๆเลยนะคะ 4 13โอเค ท่าต่อไปนะคะ กางแขนออก ยกนะคะ แล้วก็แตะ ทีละข้างนะคะ 5 4 1 ไปค่ะ หายใจออกนะคะ ตอนยกเข่าขึ้น และยกเท้าขึ้นค่ะ 13 วิ โอเค ท่าต่อไปนะคะ Russian twist จะวางหรือไม่วางเท้าบนพื้นก็ได้นะคะ twist ไปแตะด้านข้างนะคะ หายใจออกตอนแตะไปค่ะ ใครไม่ไหววางเท้าได้เลยนะคะ 5 4 2 1โอเค เราจะ เสมือนถืออะไรอยู่ตรงหน้าอกแบบนี้นะคะ กระโดดขึ้น หายใจออกตอนกระโดดขึ้นค่ะ ก็กระโดดเอาเท้ากลับมา 1ไปค่ะหายใจออกนะคะหายใจออกตอนกระโดดขึ้น ถ้าเกิดใครทำเร็วแบบเจสมากเลยนะคะ10โอเค เราจะกลับมาที่ท่าท้องนะคะ reverse crunch ค่ะ ท่านี้ง่าย ยกสะโพกขึ้นนะคะ แล้วก็ยกเท้าขึ้นหายใจออก ถ้าเกิดใครไม่ไหวนะคะแค่ดึงก้นขึ้นมาแล้วก็เอาเข่าชิดอกนะคะ2 1โอเค จบแล้วค่ะ เป็นอะไรที่ intense มากที่สุดนะคะ ค่อยๆยืนขึ้นนะคะเอาศีรษะขึ้นมาหลังสุดเลยค่อยๆม้วนตัวขึ้นมา ช้าๆโอเค เยี่ยมมากๆเลยนะคะ จบไปแล้ว10 นาที สุดยอดมากๆเลย เราจะมายืดกันเล็กน้อยนะคะหายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เข้า ออก อีกครั้งหนึ่งค่ะเข้า ออกโอเคค่ะเราจะมายืดหน้าขากันนะคะเมื่อกี้เราใช้หน้าขากันเยอะมาก เริ่มจากขาด้านขวานะคะหาอะไรเกาะก็ได้ เหมือนเดิมเลย เอาต้นขาด้านหน้าให้เป็นขนานกันนะคะ ดึงส้นเท้านะคะขึ้นมาให้ติดก้นเลยนะคะ โอเค เปลี่ยนด้านค่ะ ดันนะคะ ดันให้สุดเลย ทั้งดันมือ ทั้งดันเท้าลงมือ ทั้งดึง มือเข้ามานะคะ ให้ ส้นเท้าติดก้นนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาเท้าข้างหนึ่งพาด หาอะไรจับนะคะ จากนั้นหย่อนก้นไปข้างหลังนะคะ เกร็งหน้าท้องมากๆ พับตัวลงมาข้างหน้า หย่อนก้นลงเยอะๆ เปลี่ยนข้างค่ะ โอเค วันนี้นะคะก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ทำด้วยกันจนจบเลย มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายจริงๆค่ะ 10 นาทีที่ intense มากๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันเสมอเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ subscribe แล้วก็ bell button จะได้มาตามเจสทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ